สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมมาแนะนำครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผมล้างคราบยางมะตอยนะครับที่ลูกค้าเจอกันเวลาวิ่งรถตามท้องถนนนะครับท้อทำถนนใหม่นะครับอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยครับนี่ครับไปจ้างเขาล้างมีแน่นอนครับ500หรือว่าบางศูนย์ก็ประมาณ1,000ล้างคราบยางมะตอยนะครับแต่วันนี้ผมมาแนะนำตัวนี้ครับครับผมตัวนี้เลยครับเป็นสเปรย์ล้างคราบยางมะตอยใช้งานง่ายๆสำหรับคนที่ไม่อยากเข้าศูนย์อยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันไม่ต้องไปหาซื้อนะใช้ตัวนี้ตัวเดียวดูพวกนี้ครับติดมาสัก5-6 เดือนอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงครับเนี่ยฉีด นะครับฉีด แค่นี้พอครับจะได้ไม่เปลืองฉีดแค่นี้พอแล้วก็ตรงนี้ครับเห็นไหมครับเยอะๆเนี่ยครับพ่นไปเลยนะครับ คราบยางมะตอยนะครับผมคราบแมลง ครับผมตัวเดียวจบนะต้องบอกเลยเห็นไหมครับละลายนะครับ ฉีดแค่นี้พอดูครับดูครับไม่มีเอฟเฟกต์นะครับรถใหม่ป้ายแดงใช้ได้ไม่มีกัดสีด้วยนะครับผมต้องบอกอย่างหนึ่งเลย หลังจากนั้นก็เช็ดเลยนะครับใช้ผ้าลูบ เห็นไหมครับนี่ออกมานะครับเห็นไหมครับทิ้งไว้นานๆได้นะครับทิ้งไว้นานๆได้เลย เห็นไหมครับนี่ครับง่ายๆครับง่ายๆครับไม่ต้องไปเสีย500ไม่ต้องไปเสีย1,000ดูข้างล่างนะครับดูข้างล่างนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับดูออกดูครับผมนี่คราบสกปรกติดออกมาหมดนะครับฉีดใหม่อีกนะครับผมถ้ายิ่งลูกค้าโดนมานะครับผมแล้วเป็นเม็ดแข็งๆอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยไม่ต้องไปจ้างเขาขัดนะครับผมตามศูนย์คาแคร์นะครับเวลาเขาล้างรถนะครับผมเขาอาจจะไม่ได้ขัดให้ ถ้าขัดยางมะตอยด้วยต้องเสียตังค์นะครับแต่ซื้อกระป๋องนี้ไปนะครับ1กระป๋องใช้ไปเลย2 ปี 3 ปีครับผมเก็บไว้ได้เลย นี่ครับง่ายๆครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ คราบพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับผม แนะนำเลยครับสเปรย์ล้างคราบยางมะตอยนะครับผมคราบยางมะตอยคราบขี้นกที่มันหล่นใส่คราบแมลงเวลาขับรถตอนกลางคืนที่ติดตามกระจกนะครับตามกระจกตามโคมไฟเวลาขับรถตอนกลางคืนนะครับใช้ตัวนี้ฉีดนะครับ คราบตามล้อมงล้อแม็กก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมนี่ครับลดราคากันไปนะครับช่วงโปรโมชั่นเลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับสำคัญเลยครับลูกค้าที่สั่งซื้อนะครับ1วันนะครับสั่งซื้อ1วันสำหรับ50ท่านแรกครับแถมผ้าด้วยนะครับแถมผ้าไปเลยสำหรับ50ท่านนะครับใครเห็นแล้วอยากสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้เลยครับเก็บเงินหน้าบ้านด้วยไม่ต้องโอนให้เสียเวลาครับผมสนใจสั่งซื้อครับพิมพ์ชื่อที่อยู่ใต้คลิปนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่สละเวลารับชมครับขอบคุณครับ